10 สัตว์โคตรอันตรายที่พร้อมจะคิวคุณในป่า Amazon ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องออฟ WEERAPOL นะครับ และตอนนี้คุณอยู่กับรายการแค่อยากบอก by ออฟ WEERAPOL เมื่อพูดถึงป่า Amazon นะครับ หลายคนอาจจะคิดถึงอเมริกาโน่เย็นๆ สักแก้วหนึ่งไม่ใช่ละ <laughs> อันนั้นคาเฟ่นะฮะ ก็ต้องนึกถึงภาพของแม่น้ำอันกว้างใหญ่ ป่าดิบชื้นเขียวขจี สัตว์หายากแล้วก็ความหลากหลายทางชีวภาพที่ยากจะหาได้พบง่ายๆแถวบ้านนะครับ แต่นอกจากความสวยงามแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์แล้วเนี่ย มันก็ยังเป็นป่าที่เป็นถิ่นอาศัยของสัตว์ป่าที่อันตรายแล้วก็พร้อมที่จะสวบคุณนะครับผม โจมตีคุณได้ทุกเมื่ออย่างไม่น่าเชื่อ หากคุณเป็นนักเดินทางที่ว่าชื่นชอบความท้าทายหรือว่าอยากออกไปผจญภัยอย่างกับภาพยนตร์เรื่องจูแมนจี้นะฮะ นี่แหละป่า Amazon นี่แหละควรไปนะครับ แต่ว่าคุณต้องทำประกันทุกประเภทเอาไว้ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพประกันชีวิตประกันอีหยังก็ได้นะครับทำไปก่อนนะฮะเพราะว่าคุณอาจจะไปตุยเย่อยู่ตรงนั้นก็ได้ ฉะนั้นก็จงระวังไว้ให้ดีนะครับกับ 10 สัตว์อันตรายที่พร้อมจะคิวคุณในป่า Amazon อันดับที่ 1 อนาคอนดา เป็นโคตรพ่อโคตรแม่งูที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ บางตัวเนี่ยสามารถยาวได้ถึง 9 เมตร โดยทั่วไปแล้วเนี่ยอนาคอนดาพบได้ตามพื้นที่ที่มีน้ำขังอย่างพวกแม่น้ำแล้วก็บึงในป่า Amazon นะครับ อาหารหลักของพวกมันก็คือสัตว์ขนาดกลางไปถึงขนาดใหญ่เลย ไม่ว่าจะเป็นหมูป่านกหรือแม้กระทั่งจระเข้ตัวเล็กๆ แน่นอนว่าคนมันก็กินได้สบายเลยนะครับ แต่ว่าในรายงานก็ยังไม่ปรากฏว่าเคยมีอนาคอนดากินคนเข้าไปนะครับ วิธีการล่าเหยื่อของมันก็โคตรจะสยดสยองนะครับ เพราะว่ามันจะเข้าไปรัดคุณและจากนั้นก็กระดูกแตกตัวนี่ช้ำน่วมนะครับจนคุณเนี่ยขาดอากาศหายใจตายแล้วมันก็สวบคุณเข้าไปในท้อง ระวังให้ดีนะครับใครก้มลงไปล้างมือที่แหล่งน้ำเนี่ยอนาคอนดาอาจจะซุ่มจ้าเอคุณอยู่ตรงนั้นก็ได้ แล้วคุณก็จะเรียบร้อยนี่ครับการพบอนาคอนดาตัวใหญ่ๆเนี่ยถือเป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็น่าหวาดหวั่นอยู่ไม่น้อยเลย ฉะนั้นแนะนำให้หลีกเลี่ยงการเข้าใกล้แหล่งน้ำลึกที่ไม่รู้จักนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ตกไปอยู่ในกระเพาะของน้องอนาคอนดา อันดับที่ 2 ปลาปิรันย่า มันคือปลาน้ำจืดขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าโคตรอันตราย เพราะว่ามันมีฟันที่แหลมคม และก็กรามที่ทรงพลังมากๆ ปลาพวกนี้นี่ครับมันน่ากลัวตรงที่ว่ามันมีพฤติกรรมก็คือว่าทำงานเป็นกลุ่มทำงานเป็นทีมนะครับ แล้วมันก็จะเข้าไปรุมฉีกเนื้อคุณให้เละกลายเป็นเศษชิ้นเนื้อภายในพริบตาเลยทีเดียว หากใครเนี่ยเผลอตกลงไปในน้ำนะครับ หรือว่ามีเลือดออกแม้แต่นิดเดียวแล้วก็รับรองนี่แหละ คือตัวการในการล่อให้พวกมันเข้ามาโจมตีคุณนะครับ เพราะว่ามันสามารถรับกลิ่นแล้วก็ว่ายเข้ามาโจมตีคุณได้อย่างรวดเร็ว ในปลายศตวรรษที่ 70 ที่บราซิลนะครับมีอุบัติเหตุรถบัสเนี่ยวิ่งไปมาระหว่างเมืองนี่แหละ แต่ว่าตกลงไปในแม่น้ำสาขาหนึ่งซึ่งเป็นสาขาย่อยของแม่น้ำ Amazon นะครับทีนี้หลายชั่วโมงต่อมาเนี่ยหน่วยกู้ภัยก็เข้าไปกู้ขึ้นมาใช่ไหมครับก็ปรากฏว่า มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 39 ราย แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยปรากฏว่าร่างไร้วิญญาณของผู้เสียชีวิตเนี่ยถูกปลาปิรันย่าแทะจนแทบไม่เหลือสภาพเดิมนะครับก็เลยไม่สามารถระบุตัวตนได้เลยว่าใครเป็นใครไผเป็นไผนะครับและนอกจากนี้ก็ในปี 2012 นะครับมีชายคนหนึ่งเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตในแม่น้ำสาขาย่อยของ Amazon เนี่ยแหละปรากฏว่าสภาพร่างไร้วิญญาณของเขาก็คือว่าถูกแทะหน้าจนไม่เหลือใบหน้าให้ได้ไปยืนยันตัวตนอะไรเลยนะครับสำหรับในประเทศไทยนะครับปลาปิรันย่าคือสัตว์ที่ถูกแบนห้ามนำเข้าประเทศเด็ดขาดเพราะว่าเกรงว่าน้องเนี่ยจะหลุดไปสู่แหล่งน้ำของพวกเรานะครับแล้วก็ทำลายระบบนิเวศกินปลาท้องถิ่นของพวกเรากินลูกกบไม่มีกบให้อ่อมบาบาบราหายนะนะครับบอกเลย อันดับที่ 3 เสือจากัวร์มันคือแมวที่ทรงพลังที่สุดในทวีปอเมริกาและเป็นหนึ่งในนักล่าที่น่ากลัวที่สุดในป่า Amazon นะครับจุดเด่นของเสือจากัวร์ก็คือว่ามีแรงกัดที่จัดว่ารุนแรงที่สุดเมื่อเทียบกับแมวใหญ่ชนิดอื่นๆมันสามารถกัดคุณได้ทะลุกะโหลกได้ทันทีเลยนะครับทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถมีชีวิตรอดไปหาลูกเมียหรือว่าไปหาส้มตำชาไข่มุกกิน <laughs> การล่าเหยื่อของเสือจากัวร์นะครับยังอาศัยวิธีแบบว่าซุ่มโจมตีเป็นส่วนใหญ่ระวังเด้อลอยหลังเด้อโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีน้ำนะครับเสือจากัวเนี่ยเป็นแมวที่ว่ายน้ำเก่งมากถ้าคุณคิดว่าคุณปีนต้นไม้หรือว่ากระโดดลงไปในน้ำแล้วมันตามไม่ได้ละคิดผิดนะครับมันไปได้นะจ๊ะขนาดแมวธรรมดาที่เราเลี้ยงอยู่บ้านเนี่ยมันยังไต่ตามผ้าม่านแล้วขึ้นไปอยู่บนราวผ้าม่านได้เลยนะนับภาษาอะไรกันกับเสือจากัวมันต้องปีนต้นไม้ได้อย่างแน่นอนเสือจากัวนี่มักจะล่าเหยื่อในเวลากลางคืนเป็นหลักนะครับแล้วเมื่อมันล่ามากินแล้วมันกินไม่หมดมันก็จะเก็บไว้แล้วก็ค่อยแวะมากินให้หมดทีหลังมีความรู้คุณค่าของอาหารนะครับแมวที่บ้านกินไม่หมดนะครับไปนอนพักกลับมาอีกทีอาหารเป็นกลิ่นเก่าก็ไม่กินเอาสิชีวิตมันเลือกได้ในสายพันธุ์เดียวกันเนี่ยถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยคือจากัวแต่ถ้าเป็นสีดำก็คือ Black Panther ใครเคยดูฮีโร่เรื่องนี้บ้างนั่นแหละนะฮะมนุษย์เราสามารถวิ่งความเร็วอยู่ที่เฉลี่ยประมาณ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าเสือจากัวสามารถวิ่งได้ถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นก็แปลว่าถ้าคุณจะวิ่งหนีมันก็คือตายอย่างเดียวนะครับยังไงคุณก็ต้องตายเพราะว่าคุณวิ่งช้ากว่ามันไปตั้ง1เท่าต่อให้คุณสวดอ้อนวอนให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยไปปกปักรักษาคุณที่ประเทศบราซิลก็ไม่สามารถช่วยชีวิตคุณได้ อันดับที่ 4 ปลาอาราไพมา มันคือปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สามารถโตได้กว่า 3 เมตร แล้วก็หนักเกือบ 200 กิโลกรัมนะครับ โอ้โห ใหญ่อะไรขนาดนี้ เป็นปลาสายพันธุ์โบราณที่สุดชนิดหนึ่งนะครับ อาศัยอยู่ในป่า Amazon นะครับ ปลาอาราไพมาเนี่ย นอกจากจะมีขนาดตัวที่ใหญ่โตมโหฬารแล้วคุณคิดว่ามันจะกระโดดขึ้นมาจากน้ำไม่ได้ใช่ไหม มันกระโดดได้นะครับ ถ้ามันเห็นเหยื่อแบบนกบินมาต่ำๆอย่างเงี้ย กระโดดขึ้นไปงาบนกมาแดกนะครับผม โจมตีก็เก่งนะครับ การป้องกันตัวก็ถือว่าดีเลิศเพราะว่าเกล็ดของมันเนี่ยหนาและก็แข็งแรงเหมือนกับเกราะเลยทีเดียวทำให้มันสามารถต่อสู้กับนักล่าตัวอื่นได้เป็นอย่างดีนะครับถึงแม้ว่าการโจมตีมนุษย์โดยปลาอาราไพมาเนี่ยจะไม่ค่อยเกิดขึ้นเท่าไหร่นะแต่ว่าหากเผชิญหน้ากับมัน จังๆแล้วก็ปลาขนาดมหึมาชนิดนี้นี่ครับรับรองว่าคุณจะต้องตุยอย่างแน่นอนเพราะว่าจะถูกมันงาบกินไปเป็นอาหารนะครับมันมีชื่อไทยด้วยนะครับชื่อไทยก็คือปลาช่อน Amazon เอามาทำต้มส้มปลาช่อนของไทยเราได้ไหมข้าวเหนียวร้อนๆจิ้มกิน อร่อย อันดับที่ 5 แมงมุมกินนกโกไลแอดสาเหตุที่มันมีชื่อแบบนี้นะครับเพราะว่ามีนักสำรวจท่านหนึ่งได้ไปเจอแมงมุมชนิดนี้ตัวหนึ่งกำลังเขมือบนกฮัมมิงเบิร์ดอย่างอร็ดอร่อยเป็นหนึ่งในแมงมุมที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับมันสามารถมีขนาดลำตัวและก็ขาเนี่ยรวมกันได้ถึงประมาณ 30 เซนติเมตรแต่มันก็ไม่ได้กินแค่นกอย่างเดียวนะครับมันก็สามารถกินพวกกิ้งก่าจิ้งเหลนแล้วก็สัตว์ตัวเล็กๆอื่นๆได้นอกจากเขี้ยวอันทรงพลังที่สามารถฉีดพิษใส่เหยื่อได้แล้วนะครับขนของแมงมุมกินนกโกไลแอดตัวนี้เนี่ยก็ยังมีพิษเหมือนกันนะครับมีผลทำให้ระคายเคืองต่อผิวหนังมนุษย์แล้วก็รวมไปถึงระบบหายใจด้วยแม้ว่าพิษของแมงมุมกินนกโกไลแอดนะครับจะไม่ถึงตายสำหรับมนุษย์ทั่วไปนะครับแต่ความเจ็บปวดแล้วก็อาการแพ้นี่ก็ไม่ใช่เรื่องขี้ๆนะครับเพราะว่าคุณจะปวดแสบปวดร้อนอย่างมากนะครับหากถูกกัดหรือว่าขนพิษเนี่ยปลิวเข้าตาหรือไม่ก็ปลิวเข้าโพรงจมูกนะครับผมตัวเมียเนี่ยถ้าผสมพันธุ์กับตัวผู้สำเร็จใช่ไหมครับชีก็จะกินตัวผู้เป็นอาหารเพื่อที่จะเอาพลังงานสารอาหารทั้งหมดเนี่ยไปวางไข่ประมาณ200ฟองนะครับจากนั้นเป็นเวลา2เดือนลูกแมงมุมก็จะฟักออกมาตัวเมียนะครับมีอายุไขประมาณ20ปีส่วนตัวผู้มีอายุ 3-6 ปีหรือไม่ก็สั้นกว่านั้นนะครับเพราะว่าจะถึกแดด อันดับที่6กบพิษสีทองได้ชื่อว่าเป็นกบที่มีพิษที่รุนแรงที่สุดในโลกนะครับสีสันสดใสของมันเนี่ยเป็นสัญลักษณ์เตือนภัยให้กับผู้ล่าในป่า Amazon ว่าอย่าเข้ามาใกล้กูนะกูอันตรายนะเล็กๆแต่ว่าพริกขี้หนูนะจ๊ะ เพราะพิษของมันเนี่ยสามารถฆ่าคนได้หลายสิบคนในเวลาไม่นานนะครับสัตว์นักล่าส่วนใหญ่จึงฉลาดพอที่จะเลี่ยงการกินกบพิษสีทองนักล่าตามธรรมชาติเนี่ยแทบไม่มีใครกล้าแหย่มเลยทีเดียวพิษที่รุนแรงถึงตายของน้องกบสีทองตัวนี้นะครับเพียงแค่สัมผัสผิวหนังก็อาจจะทำให้พิษเนี่ยซึมเข้าสู่ร่างกายได้เลยชาวพื้นเมืองในป่า Amazon แถวนั้นนะครับเห็นประโยชน์ถึงสิ่งนี้ก็เลยนำพิษของน้องกบเนี่ยมาทาเคลือบที่ลูกดอกฆ่าสัตว์ฉะนั้นนะครับใครไปเดินป่า Amazon นะครับแล้วบังเอิญเจอกบสีสันสดใสตัวเล็กๆน่ารักตัวนี้นะครับแล้วคิดว่าจะเอามาอ่อมกินไม่ได้นะครับอย่าไปเล่นกับมันเด็ดขาดเพราะว่าคุณอาจจะได้กลับบ้านเก่ากันเลยทีเดียว อันดับที่ 7 ปลาไหลไฟฟ้าเป็นสัตว์น้ำที่ขึ้นชื่อว่าให้กระแสไฟฟ้าได้สูงสุดถึง600โวลต์เลยนะครับคุณอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าไอ้600โวลต์เนี่ยมันเยอะขนาดไหนนะครับคุณลองนึกภาพไฟบ้านที่เราใช้กันทุกวันนี้สิครับมันอยู่ที่220โวลต์นะครับแสดงว่ามันเกินพอที่จะทำให้เราตุยได้ตุยแบบซ้ำหลายรอบได้เลยนะครับผมแล้วถ้าคุณอยู่กลางแม่น้ำแล้วคุณถูกอีปลาไหลไฟฟ้าเนี่ยช็อตนะครับผมเรียบร้อยนะครับคุณตายจากการโดนช็อตไม่พอคุณจมน้ำตายอีกรอบหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าลาโลกซ้ำ2รอบกันเลยทีเดียวประโยชน์ของการปล่อยไฟฟ้าของน้องปลาไหลตัวนี้นะครับก็คือเพื่อสำหรับการล่าเหยื่อแล้วก็ป้องกันตนเองจากอันตรายนั่นเองโดยจะปล่อยไฟฟ้าออกมาทันทีเมื่ มีใครไปสัมผัสตัวเขานะครับหรือว่าเขารับรู้ถึงภัยคุกคามไม่ก็สะเดิดกับอะไรบางอย่างใครนะครับที่ลงไปเล่นน้ำหรือว่าแล่นเรือในแม่น้ำ Amazon นะครับก็ควรหลีกเลี่ยงออกจากบริเวณที่คาดว่าเป็นที่อาศัยของน้องปลาไหลไฟฟ้านะครับแล้วก็ควรสังเกตโดยรอบให้ดีๆนะครับว่าสัตว์ตัวอื่นที่อยู่แถวนั้นเนี่ยมันมีท่าทีแปลกๆอะไรหรือเปล่าหากว่าพบว่ามีพฤติกรรมแปลกๆนะครับก็ให้รีบออกจากบริเวณนั้นโดยเร็วนะครับไม่ก็ไปเที่ยวสวนน้ำดีกว่าจะปลอดภัยกว่านะครับ อันดับที่ 8 มดกระสุนเป็นหนึ่งในมดที่มีพิษรุนแรงและก็เจ็บปวดมากที่สุดในโลกนะครับที่ได้ชื่อว่ากระสุนเนี่ยก็คือมาจากระดับความเจ็บที่ถูกนางเนี่ยกัดนะครับเปรียบได้เหมือนกับว่าคุณเนี่ยโดนยิงด้วยปืนกันเลยทีเดียวพิษน่ะจะทำให้คุณรู้สึกปวดแผลซ่านและก็ทรมานได้ยาวนานกว่า 24 ชั่วโมงกันเลยนะครับถึงแม้มดกระสุนเนี่ยจะไม่ค่อยโจมตีมนุษย์โดยตรงนะครับแต่ถ้าเผลอไปสัมผัสรังหรือว่าทำให้พวกมันเนี่ยตกใจแล้วก็นอนก็พร้อมที่จะกัดคุณอย่างรุนแรงนะครับเพราะว่ารู้สึกถูกคุกคามนั่นเองรับรองได้ว่าคุณจะพบเจอกับความเจ็บปวดจากพิษของมดกระสุนชนิดนี้นะฮะจนยากที่จะลืมได้เลยทีเดียวบางชนเผ่านะครับในป่า Amazon นะครับใช้มดกระสุนในพิธีทดสอบความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ความกล้าหาญความแบบเป็นชายชาตรีเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยฟังดูเป็นกิจกรรมที่ซาดิสดีนะครับถ้าใครอยากร่วมก็จองตั๋วเครื่องบินไปลงที่บราซิลได้นะฮะพอคุณเข้าไปเดินในป่า Amazon แล้วก็เห็นรังมดขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ยตัวสีเข้มๆแบบนี้เนี่ยก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงทันทีเลยนะครับอย่าไปทำลายรังมันหรือว่าสัมผัสกับพวกมันเด็ดขาดแต่ถ้าเป็นรังมดแดงนะครับก็เรียกผมด้วยผมจะไปเอามาแกงใส่ผักหวานป่าน่าจะแซ่บ อันดับที่ 9 งูเฟอร์เดแลนซ์ได้ชื่อว่าเป็นงูที่อันตรายที่สุดในภูมิภาคอเมริกาใต้พิษของมันนะครับสามารถทำลายเนื้อเยื่อแล้วก็ทำให้เลือดของคุณเนี่ยเป็นพิษอย่างรวดเร็วนอกจากนี้นะครับน้อนยังมีพฤติกรรมที่ค่อนข้างจะก้าวร้าวแล้วก็พร้อมจะโจมตีได้ทุกเมื่อเมื่อรู้สึกถึงภยันอันตรายจากรายงานว่างูชนิดนี้นะครับสามารถยาวได้ถึง3 เมตรแล้วก็หนักเกือบ5 โลเลยทีเดียวโอ้ยใหญ่มากงูเฟอร์เดแลนซ์นะครับจะมีลวดลายที่คล้ายใบไม้ซึ่งช่วยในการพรางตัวแล้วก็กลมกลืนกับป่านะครับเพื่อที่จะซุ่มโจมตีแล้วก็ฮุบเหยื่อแล้วก็ซ่อนตัวจากสัตว์นักล่าตัวอื่นๆแต่หากใครนะครับพลาดไปเหยียบใส่นอนขณะที่กำลังเดินป่าอยู่แล้วก็คุณอาจจะโดนกัดแล้วก็ถึงแก่ชีวิตได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะสั่งเสียใครไม่ทันเลยทีเดียวเพราะว่าร่างกายคุณกำลังเข้าสู่ภาวะเนื้อเน่าแล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดเป็นที่เรียบร้อยฉะนั้นนะครับนักเดินป่า Amazon นะครับก็ควรจะสวมรองเท้าหุ้มข้อหนาๆกางเกงขายาวหนาๆเอาไว้เลยนะครับและระหว่างที่คุณเดินอยู่นั้นนะครับก็พกไม้ยาวๆไปด้วยนะครับเอาไว้เคาะๆตีๆเส้นทางเบื้องหน้าก่อนที่คุณจะเดินไปเหยียบนั่นเอง อันดับที่ 10 ตะขาบยักษ์ขาเหลืองเปรู Amazonian Giant Centipede หนอนสามารถยาวได้ถึง 30 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็มีขากรรไกรคู่หน้าที่ทรงพลังอย่างมาก มาพร้อมกับพิษที่ทำให้เหยื่อเนี่ยหมดสติแล้วก็ตุยได้อย่างรวดเร็ว นอกจากสัตว์ขนาดเล็กเช่นหนูหรือว่างูตัวเล็กๆนะครับ ก็ยังมีรายงานว่าตะขาบชนิดนี้นะครับสามารถล่าสัตว์ปีกได้อีกด้วย พฤติกรรมการโจมตีของตะขาบยักษ์นะครับก็คือการตะครุบเหยื่อโดยใช้เขี้ยวคู่หน้าอันน่ากลัวนี่แหละสวบทิ่มแทงเหยื่อนะครับพร้อมกับฉีดพิษเข้าไปในร่างทันที แล้วก็ตุยตกเป็นมื้อค่ำของมันนะครับพิษของน้องนะครับอาจจะยังไม่ถึงตายสำหรับมนุษย์อาจจะนะครับ <laughs> อาจจะนะแสดงว่าคุณอาจตายได้ แต่ว่าถ้าถูกน้องกัดนะครับจะทำให้เกิดอาการปวดอย่างรุนแรงบวมแล้วก็ส่งผลต่อระบบประสาทได้นะครับใครนะฮะที่อยากจะจับน้องมาเล่นจับได้นะครับจับเลย แต่ว่าต้องมีอุปกรณ์ป้องกันด้วยนะครับเพราะว่าถ้าหากโดนกัดมาก็ตัวใครตัวมันเนอะ ครบ 10 เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสัตว์อันตรายที่ควรระวังหากคุณจะไปเดินป่า Amazon นะครับเพราะว่าที่ป่าแห่งนี้เนี่ยเป็นแหล่งรวมของสัตว์ที่หลากหลายสปีชีส์มากๆ รวมถึงพืชพันธุ์นานาชนิดที่สมบูรณ์ ใครที่ผจญภัยเข้าสู่ป่า Amazon นะครับจำเป็นต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเส้นทาง การใช้อุปกรณ์การเดินป่าเสื้อผ้าที่เหมาะสม ป้องกันคุณจากอันตรายได้ แล้วก็มีไกด์ที่เป็นไกด์ท้องถิ่นชำนาญพื้นที่นะครับการรู้จักพฤติกรรมของสัตว์อันตรายเหล่านี้เนี่ยจะช่วยให้คุณน่ะลดความเสี่ยงอันตรายไปเยอะเลยจากการถูกโจมตีโดยเหล่านอนๆที่น่ารักเหล่านี้ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย